เป็น แบรนด์ของเรา
สวัสดีครับช่อง YouTube Channel นะครับสวัสดีครับน่าจะเป็น
จนกว่าที่เราจะได้เห็นว่า
EP ที่
ถ้าหรือว่า
6 นะครับ
การออกแบบไอเดียการโฟกัสจุดกลุ่มลูกค้าของได้
สำหรับเวลา 3:15 นาทีนะครับ 3:15 นาทีนะครับ
ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมองว่า
สวัสดีครับช่อง YouTube Channel นะครับ
ให้รับมาขายก่อนนะคะ
ทักทายกันนะครับวัน
โอเคพี่เก่งบอกหน่อยนิดนึงนะบอกนิดนึงว่าการงานเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร
นี้วันอะไรอะ วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2563 นะครับพิมพ์นะครับคำถาม 1 1 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะคำถามที่
พี่ปุ้ย บอกว่าอายุ 30 ปีความรักจะได้กลับมาคืน
2 ก็ 2 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ
ตอบช้าขออภัย ขออภัยนะคะ ความรักไพ่ขึ้นสองดาบนะคะไพ่ขึ้นสองดาบตรงตำแหน่งเจ้าชะตาแสดงว่าตอนเนี้ยทั้งคู่ยังไม่ได้ ยังสับสนในความรู้สึกหรือว่ายังไม่ได้ โฟกัสกับใครสักคนเลยเพราะมีไพ่สองดาบแสดงว่าเขาก็อาจจะคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้บ้างอะไรเงี้ย
ไปถามดวงฟรีเรื่องความรักเลยน้องเนย
นะคะกับ ถ้วยนะคะในตำแหน่งรอบข้างตำแหน่ง
<laughs> อันเนยพัสวรรณครับฝากเวลานะครับ อย่าลืมกดติดตาม
รอบ เนาะ
ผลงานนางด้วยนะเนยพัสวรรณนะครับฝากเวลานะพอดีผมให้นางไปดูดวงฟรี
แสดงว่า
นะครับให้นางไปดูดวงฟรีที่เพจอมยิ้มทาไดอารี่นะครับประมาณนั้นนะครับ
มีโอกาสที่จะ เดินไปข้างหน้าแล้วคือถ้า
อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับ
เขาไม่ได้เพราะว่า
กุ้งชาเขียวนะ 03538532364 24 คือชีวิต 8 ธันวาคม 2521 วันศุกร์นะครับปีมะเมีย
ที่
อายุ 12 ปีทำประกันให้ลุงเสียไปนานแล้วเดือนนี้จะได้เงินประกันไหมครับ
เขา
Wheel of Fortune คือความไม่แน่ไม่นอนสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาขอพรจากบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนอกจากลุงด้วยเผื่อจะมีสิทธิ์ลุ้นขอให้ได้เร็วๆนะครับมีโอกาสก็ทำบุญน้องหมาน้องแมวผมด้วยนะครับจะได้เงินเนาะนะครับเพราะ
ยา
Wheel of Fortune ต้องสร้างกุศลนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไอเนยเขียนเวลาเนยพัสวรรณนะครับไปติดตามพี่เขานะพี่เขาไลฟ์สดอยู่นะไอเนยนะ
ก็ เดี๋ยว ใครที่เข้ามาตอนนี้
ต้องบอกไอเนยด้วย
ไม่
<laughs> เนยพัสวรรณเขียนเวลานะครับ
ได้นะคะเพราะว่าก็ แค่บอกนะคะ
เสาวลีนะครับเสาวลี
แต่ว่าเราไม่ได้มีองค์กรที่แบบยิ่งใหญ่เพราะว่าทำงานตรงนี้นะคะก็ไม่ได้มีแบบทีมงานอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ เดี๋ยวมาต่อนะคะ ก็รอกันนิดนึงเนาะ คุณหมายบอกว่าพรุ่งนี้จะได้เงินหมื่นจากเยียวยาไหมคะ โอ้ พรุ่งนี้เลย10
ใจเย็นๆใจเย็นหลังไมค์อย่าพึ่ง หลังไมค์กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหลือเกิน
การรัก
หลังไมค์อย่าพึ่ง เอาหน้าไมค์ก่อนเอาหน้าไมค์ดูดวงฟรีหน้าไมค์ก่อนนะ
การ
นะฮะนะนะนะ
ในช่วง15
นะ
วันนี้
หลังไมค์เข้าใจอยู่นะครับหลังไมค์ตามคิวครับวางสลิปเลยมั่นใจดูดวงกับครูพัฒน์ไปเลยนะไม่มั่นใจก็อย่าพึ่งดูนะครับติ๋วนะครับพิมพ์คำว่า24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะคะติ๋วนะครับ
เรา ไม่
น้องติ๋วเสาวลีนะครับกดแชร์ครูพัฒน์ด้วยนะครับพิมพ์คำว่า24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะ 24คือชีวิตสำคัญนะคะ
เรื่องของการ ตอนนี้ไม่ค่อยมีโอกาส ว่ามันจะได้ก็ถ้า
นะครับ
ไอ้กงล้อตรงเนี้ยเราต้องใช้เวลาแล้วก็รอไปก่อนนะคะแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแบบ เราไม่
นะครับพิมพ์คำ 24คือชีวิตนะครับ
คาดความคิดอะไรเงี้ยบางทีบางคนมันก็อาจจะ
นั่นแน่
ไม่ได้
กดว้าวกดหัวใจมากดเศร้ามาหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้มีรูปหัวร้อนมาด้วยนะครับ
เยียวยา เข้า มันมีแค่
พิมพ์คำว่า24คือชีวิตน้องติ๋วนะครับแล้วก็แชร์ไปนะครับ
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ว่า
อย่าลืมไปกดติดตามอมยิ้มทำไดอารี่ด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับ
ได้ ได้ อะไรเงี้ยค่ะบางคนที่ไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไปทบทวนสิทธิ์ไป
นะครับ
ยื่นว่าทบทวนอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เฉยอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ได้เลยก็ มันเอาแน่เอานอนกับ
24คือชีวิตนะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนแล้วกดแชร์ไปคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์คำถามที่1ก็แชร์1 ครั้งแล้วก็แชร์แล้วก็1
คนต่อเต้
24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนถามชัดตอบชัดนะคะ
คุณเต้บอกว่าอายุ 27 ปีจะได้เซ็นสัญญาเรื่องเงินภายในเดือนนี้ค่ะ
นั้นน้องติ๋วคนสวยนะทุกคนมีโอกาสดูดวงได้เหมือนกันนะคะแต่คำถามที่1ก็1แชร์คำถามที่2ก็2แชร์คำถามที่3ก็3แชร์พิมพ์คำว่า1 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะคะ
ที่ชัดเจน สัญญาเรื่องเงิน เซ็นกับคนไหนเซ็นกับ ไพ่ขึ้น Strength นะคะสัญญาเรื่องเงินยังคง
นะครับ
อยู่ใกล้ๆตัวหรือว่ายังวนเวียนกับเราอยู่เราต้องเป็น คนที่อดทนรอแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็
นะครับ นะครับทำไมกดหัวร้อนมาล่ะคะหมอภัทรทำอะไรให้ไม่สบายใจเหรอคะ
เนี่ย แน่ สัญญา
ดูดวงต้องใช้สติและใช้เหตุผลนะคะ
ยังว่ายัง นะคะยัง
หมอภัทรเป็นหมอดูชื่อดังนะคะคุณลูกดวงขาคุณลูกดวงพิมพ์อย่างนี้นะคะคำถามที่1
แต่ว่าเราก็ต้องไปประสานงาน
1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์พิมพ์คำว่า1
พอมีโอกาสในเรื่องของสัญญาตรง
24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน1 แชร์คำถามที่2ก็2แชร์2
ภายในเดือนนี้ อันนี้มองว่าเป็น
24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนคำถามที่3 ก็3แชร์ 3 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีพร้อมกับคำถามคมชัดลึก
9วัน ให้มอง สิ้นเดือนข้างหน้าเป็นสิ่งดีๆนะคะแล้วก็ หน้า เดือนหน้า ดีค่ะจะมี
ชัดเจนนะคะ
เรื่องดีๆอะไรเข้ามาก็
อย่างง่ายนิดเดียวไหมคะ
ขอให้ได้ขอ
คุณแอนร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะคะ 00353853236 นะคะ
คุณเล็กอายุ 39ปีแฟนชื่อออฟนะคะเราจะเขียน
นะครับ นะคะโอเคนะคะ
ไหมคะ คุณน้องคำถามเดี๋ยว ไพ่ขึ้น High Priestess ค่ะ Queen of Swords แล้วก็ไพ่ขึ้นแปดไม้มันยังเป็นเรื่องของแบบว่าผู้หญิงอยู่ มันเหมือนมีผู้หญิงมาหลายคนแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ติดเราอยู่หรือว่า ไม่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่มีไพ่ แปด
ผมรอดูนะครับมีคนจริงใจกับผมไหมนะครับผมไม่
ว่าก็
worry อะไรทั้งสิ้นนะครับผมอารมณ์เย็นต่อให้คุณดุด่าต่อให้คุณด่ากลัวให้คุณเกลียดผมผมก็จะไม่
เรียกว่าอะไรอะ มีความสับสน
worry อะไรทั้งสิ้นผมจะดูว่ามีใครจริงใจกับผมไหมถ้าคนที่จริงใจต้องพิมพ์คำว่า
จะได้กลับไปพบกับแฟน
24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับกดแชร์ไปด้วยนะคะ
Temperance ค่ะ King of Cups แล้วก็
นะครับฉะนั้น คุณลูกดวงจะกดโกรธผมจะอะไรผมแล้วแต่ผมไม่ worry อะไรทั้งสิ้นนะคะนะครับ
เหรียญ เลิกกันเพราะเรื่องแบบว่า
เพราะว่าลูกดวงผมเยอะอยู่แล้วนะครับนะฮะผมเป็นคนที่ดูดวงมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ
ไพ่ขึ้น Temperance บอกว่า
แล้วผมก็สุภาพกับคุณลูกดวงนะครับวันนี้
มันยังมีความถ่ายเทยังไม่แบบขึ้นลงเพราะว่าเรื่องมัน
คุณลูกดวงต้องพิมพ์นะครับ 24คือชีวิตชื่อเล่น
แต่ว่า ถามว่าจะกลับไปคบกันไหม
วันเดือนปีเกิดลัคนาราศี
ว่า
เดือนปีเกิดให้ชัดเจนได้เลยครับ
ความเข้มแข็งของฝ่ายชายว่าเขาอยากจะกลับมาไหมคนรักกันถ้าผู้ชายเขารักเราอ่ะเขาก็กลับมาอยู่แล้วแหละ
นะ ครับ นะครับฉะนั้นพิมพ์นะครับคุณแอมพิมพ์นะครับแล้วก็น้องติ๋วน้องติ้วน้องติ๋วพิมพ์นะครับพิมพ์คำว่า1 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะคะจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับครูพัดรออยู่นะคะ
สวัสดีค่ะการสวัสดี น้องยิ้มนะคะก็ คอมเมนต์ได้เลย
นะครับแล้วกดแชร์ไป
แฮชแท็กว่ายังไม่อ่านนะคะ
นะครับกดแชร์ไปนะคะ
เพราะอะไรก็
นะครับ 24คือชีวิตคุณแอน28ธันวา18นะครับมีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศไหมมันต้องมีเหตุและผลก่อน
มองไม่เห็นทุกคน
ไพ่ขึ้น1 เหรียญถ้าคุณเป็นรูปธรรมคุณมีรูปธรรมอยู่แล้วคุณมีความชัดเจนอยู่แล้วมีการติดต่อสื่อสารอะไรอยู่แล้วคุณมีโอกาสได้ไปนะแต่ถ้าถามลอยๆเนี่ยที่เหลือคือความพยายาม
แต่ว่าเห็นทุกคนแต่ว่า ไม่เห็นนะคะ คุณนิดอายุ 40 ปีต้องคิด คนชื่อป๋อมจะติดต่อบ้างไหมคะแล้วเขาจะ
นะครับ 0353853236ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะ
ไหม มันมีเรื่องของ
ขออายุวันเดือนปีเกิด
การเคลื่อนไหวการติดต่อมาอยู่ค่ะแต่ว่า
แล้วก็คำถามที่ชัดเจนนะครับสำหรับเพจอมยิ้ม
ยิ้มมองว่ามันยังไม่ใช่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วง 3วัน3อาทิตย์ช่วงนี้นะคะ ถามว่า
24คือชีวิตนะครับน้องติ๋วนะครับอายุ31ปีวันเสาร์บ้าน
แล้วบ้างไหม มี
เราขอใหม่ลงสัมเพอวันที่21ดีไหมครับโอ้ย
นะ น้องยิ้มก็บอกว่า
รวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยน้องติ๋ว
อาจจะยัง บ้าง นะคะ
ลงวันเสาร์วันที่ 21 เนี่ยโอ้โห
ก็อาจจะมีเรื่องอะไรอย่างนี้เข้ามา
สวยมากเลยนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ
ที่ ตัว
โอ้ยรับรองบ้านเราจะลงดีมากเลยนะครับ
เไม่ว่าไม่ได้ว่าเรื่องที่สาเหตุ
ทำบุญน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับเป็นการแก้คิดแก้ไขนะน้อง
ช่วง แต่ว่า ก็มี
เสาวลีนะครับลงไปได้เลยนะครับขึ้นเดอะสตาร์นะครับเสานะ
บ้าง ทักหา เข้านะคะ ถ้ามีคนทักมาหลัง
เห็นไหม งามมากเลยนะครับ
คนก็
สนับสนุนครับ
หน้าไมค์ได้เลย
จริงๆ เราเกิดวันแข็ง
ถ้า
หาวันที่ลงยากนะแต่ว่าไพ่บอกว่าลงได้วันที่21วันเสาร์นี้ลงได้เลยนะครับ
หน้าไมค์ ว่า donate อยู่ข้างั้ล่างแล้วนะคะการ
น นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ
การโอนเงินก็อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
นะครับ นะครับ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ฮะลงวันที่ 21 ไม่ใช่เราเกิดวันเสาร์ลงวันที่ 21
เบรกนิดนึง ขอพักเบรกนิดนึงนะคะ
นะครับดีงามดีงามกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
อ่าน
0353853236ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ
ก็ ไม่อ่านนะคะ ผมยิ้มยังไม่อ่านเลย ขอพักเบรกนิดนึง ขอพักเบรกนิดนึง ใครยังไม่กดแชร์ตอนนี้ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะใครที่ยิ้มยังไม่อ่านจริงๆหรือว่าพิมพ์มาซ้ำแล้วก็ยิ้มไม่อ่านก็แฮชแท็กมาได้เลยว่ายิ้มอ่านให้หน่อยหรือว่าอมยิ้มยังไม่อ่านของพี่ค่ะ อมยิ้มไม่อ่านของ คุณน้าเลยค่ะอมยิ้มยังไม่ ได้ โอเคประมาณนี้ ทักแชทส่วนตัวไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวยิ้มอยู่คนเดียวน้องยิ้มก็ตอบแบบว่าไม่ได้อะ
เดี๋ยวตอบให้นะเป็นแอดมินหลังไมค์ให้
โอ้วาย โอเคค่ะเดี๋ยวขอพักเบรกนิดนึง อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะช่วงนี้ โอเคใครยังไม่ได้อ่านนะคะลองแฮชแท็กมาให้หน่อยว่ายังไม่อ่านของพี่เลยจ้า
สวัสดีครับผมแอดมิน แทนลูกสาว ตอนนี้ลูกสาวไลฟ์สด อ่ะ
เดี๋ยว
มาต่อนะครับ
ขอ
กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
พักนิดนึง โอเค ไหน
เดี๋ยวตอบหลังไมค์ให้
แท็กมาใหม่ได้เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เออพิมพ์คำถามมาใหม่ได้เลยจ้า อ่ะคุณนกนะคะอายุ12 ปีชัดเจนมาก จะมีโชคลาภจากการถูกหวย
คำถามละ22 บาทจ้า
งวดนี้วันไหนคะ งวดนี้เดือนไหน
ส่วนคำถามละ 99 บาทหมายความว่า
โชคลาภจากการถูกหวย เราต้องสร้างบุญสร้างบุญบารมีหรือว่า
ถามเรื่องเดียวแต่มีหลายประเด็นแยกมา 3-4 ประเด็น
เรื่องโชคลาภเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลาจังหวะโอกาส ถามว่า
ส่วนคำถาม
จะ ไหมมองว่ามันยังมี
เรื่องเดียวแต่มีหลายประเด็น 99 บาทจ้า
ได้อยู่ถ้าเรา
พิมพ์ถามตอบได้
การกระทำแล้วก็ ดูแลเรื่องของการบุญกุศลของเราอะไรเงี้ยนะคะอันนี้มองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยหนึ่งเลยเพราะว่าแม่ยิ้มก็ถูกหวยแต่ว่าเขาก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญคือถ้าเรา อยู่
นะครับ สวัสดีครับผู้คนที่เข้ามานะครับผมก็เป็นแอดมินด้วยนะครับ
ก็ กลายเป็นว่ามี ไพ่ดีขึ้นนะคะแสดงว่ามันเป็นเรื่องของบุญ กรรมหรือว่าบุญบารมีของเราแหละอันนี้มองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นจังหวะที่เราได้ถูกนะคะแต่ว่าต้อง สะสมบุญตรงนี้นิดนึง นะคะ
ครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ก็ ง่ายๆก็คือ สวดมนต์ก็คือ
นะครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
แล้วก็ ทำ
นะครับนะครับ
ได้นะคะ
มีคำถาม นะครับ
น้อยไป นี่ได้ไหม โอเค โอเคค่ะ ใครที่ช้าก็ขอโทษนะคะ
คุณน้องทักที่ตัวหมอครูพัฒน์ใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ใครที่ทักหลังไมค์แล้วนะคะก็ ขอบคุณมากๆสวัสดีจ้าแม่หมอตัวน้อยสวัสดีค่ะพี่
นะครับ
พี่กิตนะคะ โอเคยังไม่อ่านจ้าพี่ตั๊กบอกว่า คนในใจพี่เขายังคิดถึง
น้องเขาส่งเลขที่บัญชีหลังไมค์แล้วนะจ๊ะ
จะได้กลับมาไหมคะ โอเคเดี๋ยวเปิดไพ่ให้นะคะพี่
นะครับ
ตั๊ก จัดไป
ครับกดไลค์กดแชร์มาครับพิมพ์คำว่า 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับถามชัดตอบชัดนะครับดูดวงกับหมอภัทรดุนิดนึงนะครับคำถามที่ 1 1แชร์คำถามที่2
ว่าไงคะ ใครถ้าเขาหลงหมายว่าเขา ไม่ใช่ขอใหม่ ไม่เคยคิดถึงใครถามว่าเขาคิดถึงเราไหมเขาคิดถึงเราแต่ว่า
2แชร์คำถามที่3
บางที
3แชร์ตามด้วย 1 24 คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน
เขาก็อาจจะไปคิดถึงใครก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเราแค่คนเดียว เขาอาจจะไป
2 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีใส่มาให้ชัดเจน
เผื่อใจไว้ให้คนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดูกับ Empress
คำถามที่ 3ก็ 3แชร์ 3 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ
เขาจะคิดถึงเรา เวลาที่เขาไม่มีใครแล้วก็เวลาที่เขาขาดใคร มาดามใจ
นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ
นะคะเพราะมีไพ่สามใบด้วยแสดงว่าตัวเลือกเขาก็มีอยู่แหละในหัวแต่ว่าเขาก็มีเราเป็นช้อยส์หลัก
นะครับ
นะคะ
ถามชัดตอบชัดนะครับนะครับ
เพราะเราเป็น The Empress คือราชินีผู้ ผู้สูงส่งอะ <laughs> เราเป็นแบบว่า
คุณน้องจะให้พิมพ์ถามตอบใช่ไหมจ๊ะ
เมนหลักของเขาเลยเนาะพี่ส้มยังไม่อ่านข่าวขอบคุณค่ะ ฝากแชร์ด้วยค่ะพี่ส้มอายุ28 ปีจะเกิด
หรือ
อะไรขึ้นเด่นๆจะเกิดอะไรขึ้นเด่นๆเร็วๆนี้ค่ะโชคลาภมาจ้าถ้าเราสะสมบุญกุศลนะคะมีไพ่สวยเวอร์นะคะไพ่ขึ้น
จะโทรถามสด
The Sun 1เหรียญนะคะแล้วก็ The Lovers โชคลาภหรือว่าอะไรที่ดีๆหรือว่าสิ่งที่ดีๆจะเข้ามานะคะแต่ว่าอย่าคิดลบในช่วงนี้นะคะช่วงนี้อย่าคิดลบแล้วก็ The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับใครได้ก็เฮงๆปังๆในหลายๆที่ใครที่
อะไรเหรอครับคุณใหม่ คุณใหม่ทักผมหรือทักหาอมยิ้มครับ
ได้โอกาส ที่ดีหรือว่า
คุณใหม่ทักหาใครครับ
ไปรอโอกาส
คุณใหม่ทักผมหรือทักหาอมยิ้ม
เป็นไพ่ที่ดีมันหมายถึงการเริ่มต้นในการกระทำของเราเช่น
<laughs> นะฮะ ถ้าทัก
วันนี้
คุณใหม่ลองดูนะ
เราไป ขายของวันนี้เราไปทำ
ว่าคุณใหม่ทักหาใครเนาะ
ต้องทำนี่ทำนั่น
นะคุณใหม่
อันนี้คือ
ทักหาผมหรือเพจอมยิ้มครับคุณใหม่ครับ
เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ
ถ้าทักหาผมก็เพจที่หมอภัทรยิปซีโคราชถ้าทักหาอมยิ้มผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยก็ทักที่อมยิ้ม Tarot Diary นะครับเนาะ
ว่า ยังมีโชค หรือว่าอะไรเด่นๆในช่วงนี้ก็ คือโชคลาภเป็น ลาภที่ จะเด่นมากนะคะ
นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับผมไม่เข้าใจที่คุณใหม่ถามนะครับนะครับเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดและคณะราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะ
ใครไม่อ่านนี่แฮชแท็กมาเลยนะ
นะครับ
<laughs> ใครไม่อ่านแชร์แท็กมาให้เลยนะคะ
นะครับ
โอเค โอมีคิวตอน4 ทุ่มนะคะตอนนี้3 ทุ่มครึ่งนะคะแล้วประมาณ3 ทุ่ม 45ยังจะ ลงแล้วก็ไปดูแลเรื่อง
คุณใหม่ว่ายังไงครับคุณนาลีนะครับยิปซีคือชีเจี๊ยบนะตังที่ให้เขายืมไปจะได้คืนไหมครับ
ยังไม่อ่านค่ะแฮชแท็กยังไม่อ่านมารัวๆคุณหนึ่งค่ะ33 ปี
คุณต้องติดตามนะครับไพ่ขึ้น The Fool ถ้าไม่ติดตามมีโอกาสจะได้เงินคืนนี่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้น
เรามีแฟนเขาไม่ ต้องชัดเจนในเรื่อง ตัว
The Fool ก็คือความไม่แน่ไม่นอน
ถ้าอยากได้คำตอบที่ชัดเจนก็ให้ไปดูใน
คุณต้องพยายามพูดคุยกับเขาดีๆเรื่องการเงินการทองขอคุยเขานะครับ
เจ้าชะตา เขารักเราไหมเขาเหนื่อยกับอะไรบางอย่างหรือเราเองก็
นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ
ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างอึดอัดกับ
ลองดูนะ
สถานะตอนนี้นะคะไว้ขึ้นไฮโดรเฟนว่าเขามีคนอื่นไหมเขาแค่
ครับ อนาวินอายุ 46 อะไรเนี่ย วันอังคารแล้ว
เฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไร
จะมีแฟนฝรั่งไหมครับยังไม่ชัดเจนเรื่องแฟนฝรั่งครับคุณต้องหา
แต่ว่า สิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่เขารู้สึกว่า
คนอื่นที่ติดต่อสื่อสารเรื่อง connection นะ
ก็ทำแบบนี้มาแล้ว ก็
คุณเลดูไม่พิมพ์คำว่า24คือชีวิตเลย
ไพ่ ถ้ายิ่ง รู้สึกแย่ๆกับเขาแบบนี้เราเองหรือว่าเขาเองก็
นะ ครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ ใช่ครับคุณใหม่
มีทางที่จะ
น้องเขาไลฟ์สดอยู่นะครับน้องเขาไลฟ์สดอยู่นะชื่ออมยิ้ม
มองเห็นใหม่ๆได้แต่ว่า เรื่องของ
Tarot Diary OMYIM
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นแต่ว่า
นะขีด TAR
อยู่ที่ว่าเราอยู่กันยาว
T Tarot Diary นะครับ
จน
เจอแน่นอนครับเจอแน่นอนน้องเขาไลฟ์สดอยู่นะครับ
แค่ที่แบบว่า ความหวานมันน้อยอะไรเงี้ยมากกว่าไม่ใช่แบบ
นะครับ นะ
เขาไปหาใคร
คุณใหม่เจอยังครับถ้าไม่เจอบอกผมนะ
ยังไม่อ่านค่ะขอบคุณมากค่ะแฮชแท็กยังไม่อ่านค่ะ
0353853236 ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ
ใครที่ ยังไม่อ่านก็แฮชแท็ก
เนี่ยเพจน้องเขานะครับเนี่ยเขาไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับนะแต่น้องเขาผมก็มีคิวยาวอยู่นะ
ยังไม่อ่านค่ะนะคะพี่แนนอายุ
เนี่ยฮะ
28 ปีคนเก่าที่คบกันเลิกกันไปแล้วยังคิดถึงเราไหมคะ
นะครับ เห็นไหม
ในพื้นฐานของความเป็นจริงก็คือไม่ค่ะ ถ้าในพื้นฐานของไพ่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้น เจ็ดดาบที่มองไปหา Justice ในความเป็นจริงเนี่ย ตัวเราเองก็คง คือ
เห็นไหมฮะเห็นไหมครับน้องใหม่
ความที่เป็นเราเนาะมัน
เห็นเนาะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ move on ได้หรือคนที่นิ่งเนี่ย
นะครับเห็นไหมครับน้องเขาก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ 0353853236 ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะ
จะ move on ได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาได้อยู่แล้วแล้วก็
คำถามถามไม่ชัดนะพิมพ์คำถามที่1
ล่าสุดเนี่ยมัน
1ยิปซีคือชีวิต
หลักพื้นฐานของความเป็นจริงถ้าเขาคิดถึงเราเนี่ยเขาก็ต้องไม่ได้
ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิด ลัคนาราศีปีนักษัตร
รักเราแบบนั้นเพราะว่าไพ่ขึ้น
ใส่มาให้ชัดเจนนะถามชัดตอบชัดนะครับคุณลูกดวงขานะครับง่ายๆนะครับ
The Hierophant The Emperor หรือว่า ไพ่ที่เป็น
ถามชัดตอบชัดเนาะ
อะไรที่มั่นคงในความรักอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า
นะครับ ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะเช็คดวงส่วนตัวผมได้หลังไมค์นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับนะครับ
ไพ่เด็กขึ้นมาในตำแหน่งแรกแสดงว่าเขาก็ไม่ได้จริงจัง กับความสัมพันธ์เราตั้งแต่แรกไม่งั้นเขาคงไม่เริ่มหรอก ปะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเช็คดวงส่วนตัวได้นะครับ
ยังไม่อ่านค่ะพี่หนึ่งบอกว่าเอาพี่หนึ่งไปแล้ว
ทักได้หลังไมค์นะครับทักได้หลังไมค์นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ
ใครแฮชแท็กมายิ้มตอบเลยเพราะว่ายิ้มไม่รู้ว่ายิ้มตอบของใคร
นะครับ
แฮชแท็กมาให้หน่อยจ้า แฮชแท็กมาให้หน่อย ขอบคุณพี่เกดมากค่ะขอบคุณพี่เกดมาก ขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวขอไล่แป๊บนึง
หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็เพจอมยิ้มทาร์ไดอารี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ไล่ของได้ ฟิล์มอายุ15 ปีสวัสดีค่ะอยู่โรงเรียน ค่ะ ฟิล์มอายุ 15ปี การเรียนจะได้เปลี่ยน ที่โรงเรียน
นะครับรบกวนนะครับนะครับกดติดตามได้นะครับนะครับ
ฟิล์มบอกว่าอายุ15ปีการเรียนจะได้เปลี่ยน ไปโรงเรียนใหม่ไหมใช่ไหมลูก ยังอยู่ที่เก่าเลยยัง อยู่ที่เก่า มองว่ายังอยู่ที่เก่าเพราะว่ามีไพ่6ถ้วยแสดงว่ามันมีบรรยากาศเก่าๆหรือว่าถ้าไปเปลี่ยนโรงเรียนมันก็อาจจะเป็นโรงเรียนที่บรรยากาศเก่าๆหรือว่าเรียนเหมือนเดิมอะทุกอย่างเป็นคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยบรรยากาศเดิมๆไม่ขึ้น The Moon บางทีมองเรื่องใหม่ๆอะบางทีมันอาจจะ ไปสอบหรือว่าไปอะไรเงี้ยโอกาสมันค่อนข้างน้อยที่จะติดนะคะแต่ว่าโรงเรียนเก่ามันยังพอมีโอกาสยังพอมีแบบว่าอะไรที่เราจับต้องได้จับต้องถึงอะไรเงี้ยถ้าเราจะไปอยู่โรงเรียนใหม่ก็ต้องจริงจังหน่อยว่าที่
โอเคนะครับหมดหรือยังครับถ้าหมดแล้วเดี๋ยวหมอภัทรขออนุญาตลงก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับลงก่อนแล้วกันนะครับนะฮะนะ
แฮชแท็กมาให้ด้วยนะคะว่ายังไม่อ่านนะคะเราจะได้รู้ว่ายังไม่อ่านของพี่
นะ
ยังไม่อ่านของพี่สาวยังไม่